รอต่อไป หลังจากมันไม่ได้เล่นมา ก็ต้องมาเล่นเกมนี้ โอเค Hello welcome to Roblox and Minecraft to you วันนี้เรามาเล่น minecraft กัน นะฮะ เราเคยเล่น Minecraft กันไหม ไม่เคย ไม่ เราเคยเล่นกันพันหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันไม่ดี ตอนนั้นน่ะ มันพูดกันไม่รู้เรื่อง ต่อยไม่เป็น โอเค นะ เราต้องเล่นก็เลยต้องทำอย่างนี้ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ไป ก็เลย I go to Minecraft เนี่ย ก็คือหมายถึง แอป 1.17 นะฮะ เอาไว้คำจน ตอนนี้เราอยู่เวอร์ชัน 1.17.40.20 แล้ว <laughs> ไม่เคยถ่ายมาอัดมันตั้งนานแล้ว มันจะเคล็ดลับไปตอน ไม่เคล็ดลับเพราะเจอผัดไทยนะ มันเจอแบบ มันเจอเสียงอะเสียงแปลกๆเจอเสียงฟู่อะเห็นไหม มันเจอเสียงกูฟู่อะไม่รู้เสียงอะไร วันนี้เราเล่น Minecraft โหมด KFC เจอเลวิน เคล็ดลับไงก็ด้วยความที่เคล็ดลับไปแล้ว เอดีเจชนายก็น้อยนะ โอ้ยไม่อย่าพูดอย่างนั้นเถอะ ไอ้เจ๊ โมจะ นี่คือ Minecraft มันก็โอเค เราไม่ได้เล่น Minecraft มันตั้ง โอ้เป็นเดือนเลยล่ะ ไม่เป็นเดือนเกือบปี หลังจากมากลัว Minecraft มา ตอนนั้นมันก็มีกัน เล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะแล้วก็เลิกเล่น แล้วก็ดีลิททิ้งไปเพราะมากลัว นี่นะคะแล้วก็เลยกลับมาเล่นอีกครั้งนะคะสักสัปดาห์ละครั้งก็พอ นะคะวันนี้ เรามาสร้างบ้านลอยฟ้าลั่นที่มันแม่งกระจุกจิกกระชากใจ ไม่ใช่โอเค นี่แหละสิ่งที่ถูกต้อง เอาคราวนี้จะเอาเป็นบ้านสองชั้นเป็นลาย อิฐหินปูนเหรอไม่ใช่ บ้านคราวนี้นะฮะตอนนี้เริ่มชินกับ Roblox ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะเล่นไม่ค่อยจะเป็น ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลย เพราะไม่ได้เล่นมา6 เดือนนะ
เล่นอะไร
หลังจากเจอผัดไทยไป แต่ไม่ได้เจอ
ไม่มีแล้วแบบนั้นผัดไทย
หลังจากได้เจออิสเซ่ของมันมามันก็เลยไม่กล้าอีกเลย นะฮะ ในการ I go to Minecraft นะคะเราต้องใส่เพลง ไปด้วยถ้าไม่งั้นนะมันหลอน หลอนมากๆมันต้องมีเพื่อนอยู่คอยข้างเคียงคอยกอยกัก สมรกัก ทำบ้าน ต้องมีเพื่อนคอยสมนุงสมกุงไก่ไก่มาลุงกงเกงเสระเน่งเกงกังมาลุงมาเลงมักปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ มันต้องมีเพื่อนมาด้วยคนสักสองคนอ่ะมันต้องมีคนมาด้วยต้องมีเปิดเพลงสัก50เราคุยเรื่องนี้นานแล้วตอนนี้
เพลงมันเดิมจนปู่ช้าไม่อยากฟัง สองคนนี้เป็นหวานเป็นบาปกรรม
เดี๋ยวครั้งหน้ามดมาแน่นอน รอบนี้ไม่ต้องใช้
มาไปก่อน เริ่มชินมันกับมันไปก่อน แต่เรื่องนึงที่มันฮามากมาคุยกับน้องเขาน้องจะไม่บอกชื่อนะว่าน้องชื่ออะไรแล้วคุยกับน้องใช่ไหมผมก็อัดคลิปเล่นเกม Roblox ไปด้วยแต่ลืมไปว่าคุยกันผ่านไลน์ครับคือมาเปิดไมค์ด้วยแล้วก็เลยไม่ได้ยินเสียงการเล่นหายไป มาคุยกันอยู่ ตลกเปล่า น่าตลกอะ เราตลกให้หน่อยเลย
เดี๋ยววันนี้ออกแบบโครงร่างพรุ่งนี้ลงมอด เอาใหม่ วันนี้ออกแบบโครงร่างโครงสร้างอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เอาลงร่างแล้วก็ มุกเป็นคนกลัวเหมือนกัน กลัวผีเอ้า อยู่หมู่บ้านตั้งมาอยู่ได้ไงมา อ๋อหมู่บ้านบีดีเลย เฉอะเต็มหน้า เกลียดเสียงไอ้นี่มากเสียงที่มันอยู่ในถ้ำมาแต่โมจะไม่พิมพ์ด้วยกันเพราะมันโคตรน่ากลัว คราวนี้แค่นี้กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ